ขออาราธนา หลวงปู่บุญ หลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้ว ขออาราธนาหลวงพ่อเป้า หลวงพ่อผูกหลวงพ่อทิ้งใหม่สุทธาราม ขออาราธนาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อจอมหลวงพ่อเนตร วัดทุปตา ขออาราธนาหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอม ขออาราธนาหลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสา ด้วยญาณบารมีของพระเกจิอาจารย์ทุกๆพระองค์ จงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิ ในการ กวนยาวาสนาจินดามณีณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะสัพเพเทวะมังรักขันตุปรายตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพะโสทีภวันตุเม โอมัสสะเทวามันตราทุจเทวามันติสวะอกุญจนาสวาโหม อุมัสสะกรณีสิทธิวิชามหามนตรังจินดามณีทิวากรังคุมิยาโสรปาตรสมิง ทิพจักขุงทาวทิสเลจันทาประเทวีอัสสะมุขีทุติยาปาตรคณามณีจินดา ปัญจทานังยาสังทาสิทาสังมาตาอุตังวาโรสังสิทธิราชา มหามันตาจันทเทวีอัสสจักขิ มุนิจรสัทธามุนีจินดาสัมปันโน มเหสีภคามุนีภควาจินดาตัสสะมารเสนาวินาศสันติ สัพเพเทวามังรักขันตุปรายตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพะโสถีพระวันตุเมสัพเพชนาพระหูชนา เอหิคาธรรมปิยังกายโยทิสาปโมขังอาจริยัง คุรุอาจริยเทวานังปิยตังสุตวา อัมหากันเจวตานัง อุปนังตุมเหอนุรักขตุ
ครับนะฤาษีเณรนะครับนะก็ นะ จารอักขระยันต์นะครับนะแล้วหลวงพ่อแป๊ะนะครับนะหลวงพ่อสัญญา ท่านจารอักขระยันต์นะครับ นะ เป็น ยา ผงจินดามณีนะครับนะผงวาสนานะครับนะผงวาสนาจินดามณีนะครับนะตอนนี้นะทั้งสามก็ได้ทำการจารอักขระนะ ไม่ง่ายนะครับนะเรื่องผงวาสนานะครับนะ มีสูตรในการทำนะ ผงวาสนาจินดามณีนะเนี่ยหอมกรุ่นไปทั่ว อุโบสถเลยนะครับ นะตอนนี้นะ ทางหลวงพ่อแป๊ะนะครับได้นำผงวาสนาจินดามณีนะครับ เทลงบนหินนะครับที่จานอักขระนะครับ นะฤาษีเณรนะครับได้นำเอาผงวาสนานะครับ นะวางบนหินที่ จานอักขระแล้วบดนะ นะฮะ นะนี่ฮะ นะขั้นตอนทำผงวาสนาจินดามณีนะครับนะสูตรโบราณนะนี่ฮะ นะก็จะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเนี่ย นะเราได้มีโอกาสเห็น นะการทำแบบ ตามสูตรโบราณนะครับ นะท่านจะบริกรรมนะอธิษฐานไปด้วยนะครับแล้วก็นะ บทด้วยนะ
ช่วยกดแชร์ที่หน้าจอของโซเชียลนะครับ ส่วนกระบวนการ กระบวนการทำในเรื่องของหรือว่ากล่าวแถลง พระคุณเจ้านะครับ เรื่องความเกิดเจริญ แสดงความเป็นข้อมูล ตลอดช่วงปีใหม่ตลอดสัปดาห์สวัสดิ์จะมีพิธีเป่า มี
ช่วยมา ช่วย ผมช่วยหมุนให้ผม
นะหลวงพ่อสัญญาท่านจะเป็น นะประธานในการปั๊มนะครับนะมีหลวงพ่อแป๊ะแล้วก็มีฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ นะเป็นพระพิมพ์เจ้าสัวนะครับ
ปิดทองยัง
สูตรผงยาวาสนาจินดามณี
นะเนื้อผงยานะครับ
ยัง ปิดทองนะทอง
ออกมาสวยทีเดียวฮะ
ลงสามองค์ก็ เอาเถอะเอาเลย สามองค์กัน องค์ละสามองค์ ติดประตูเราลงเข้า โอเค หลวงปู่ คนละสามองค์ อาจารย์ใหญ่ นะ
ครับนะหลวงพ่อแป๊ะนะครับนะท่านจะปั๊มนำเลิกนะ
อันนี้ก็ หลวงพ่อแป๊ะนะครับจะปั๊มนะครับเจ้าสัวผงยาวาสนา จินดามณีนะครับ นำเลิกนะครับ
เอายัง เอาอยู่ ด้านหนึ่งนะด้านหนึ่งจะเป็นเจ้าสัว ถึงเจ้าสัว ด้านหลังนั่นนะครับ อันนี้มันจะเป็นยันของหลวงพ่อเงิน ก็นึกด้านหน้าจะนึกถึงหลวงพ่อ หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม เพราะว่าครั้งหนึ่งในสมัย ดั้งเดิมอาจารย์เนร
อืมครับ
ประมาณ100 กว่าปีที่แล้ว ก็หลวงพ่อหลวงตะว่าง ปรึกษาหลวงพ่อจอม สร้างวัด หลวงพ่อจอมก็ปรึกษาหลวงปู่บุญอนุญาตให้สร้าง สำนักสงฆ์ประมาณ100 ปีที่แล้ว สมัย หลวงพ่อ หลวงตะว่างมีที่ประมาณ4 ไร่ แล้วว่าต่อมาท่านก็ไปอยู่วัดอมรินทร์แล้วท่านก็มรณภาพ วัดสว่างก็ เงียบไป มาเกิดอีกครั้งเมื่อราว06เริ่มสตาร์ท06มีพระอาจารย์สุภาพ มาเริ่มขึ้น มาต่อมาก็อาจารย์หยวน
อาจารย์อยู่มาอาจารย์ทั้งอยู่
ก่อน แล้วก็มาสร้างโบสถ์
อยู่ก่อน
ก็มีโบสถ์หลังนี้ก็คือหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อเพิ่ม มาเป็นผู้ที่ สร้างโบสถ์หลังนี้ แล้วหลวงปู่เพิ่มวัดกลางแก้วจะมาออกเหรียญที่นี่นะ แล้วผมก็เลยเมื่อทำยาวัฒนาจินดามณีก็เลยระลึกถึงพ่อบุญพ่อเพิ่มหลวงพ่อเงินก็เลยด้านหน้าจะเป็น รูปเจ้าสัว เป็นสไตล์วัดกลางบางแก้วด้านหลังก็เลยเป็นยันของ
หลวงพ่อเงิน
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกวก็มา เนาะ
ครับหน้าด้านหลังยันหลวงพ่อเงินนะ
พอเมียนมาช่วงนี้ยัน
พิมพ์เจ้าสัว
ปล่อยปล่อย
ครับ
ยกมายกมาเลย
จะเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน
ปล่อยลงไป ปล่อยลง
ขนาด